สวัสดีค่ะ อาหารบ้านๆทำทานเองกับchaba chabaนะคะ สีสันสดใสเร้าใจให้น้ำลายหกใช่ไหมล่ะคะ มาชมกันเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นอาหารเช้านะคะ ไม่ทานข้าวค่ะ ก็ที่แรกเป็นส้มตำเนาะ ส้มตำหัวหมูนะคะ ใส่แครอทนะคะ แล้วก็ยำเสร็จแล้วก็ มีถั่วนะคะ ถั่วดำแล้วก็ถั่วลูกไก่ เราไปต้มหรือเราไปนึ่งแล้วนะคะ ถั่วลูกไก่ แล้วก็ ถั่วเขียวก็คือถั่วลันเตาเนาะ แล้วก็ เอาแฮมไปลวกนะคะ แล้วก็มา ใส่กับส้มตำคลุกเคล้านะคะ น่าอร่อยไหมคะท่านผู้ชม ก็ทาน มันก็อิ่มนะ อิ่มมากเลยเพราะมันเยอะเนาะ ก็แทนอาหารมื้อเช้าอะนะ แต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะ ก็บีบมะนาวลงไป ทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ มาทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ วันนี้ก็เป็น ยำนะคะ ที่แรกทำส้มตำนะคะ วันหยุดนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ตื่นสายนะคะ ตอนนี้ 9:20 กว่านาทีแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ทำส้มตำแล้วก็มี ใส่ถั่วลันเตา ถั่วดำ แล้วก็ถั่วลูกไก่ ส่วนส้มตำก็เป็นส้มตำหมูกับแครอทนะคะ หมูก็หัวประกาศหัวใหญ่ๆอะค่ะ อร่อยมากเลย ส้มตำก็กระเทินนะคะ เพราะปลาร้าไม่มี มีกระปุกปลาร้าที่เป็นตัวๆค่ะ มันเปิดไม่ได้อะค่ะ ข้อมือไม่แข็งต้อง <coughs> คุณสากลับมาจากไปปีนเขาก็จะให้เขาเปิดไว้ให้นะคะ ก็จะมาบดเอาไว้ ไว้ใส่ส้มตำ ใส่ยำทานนะคะ ค่ะ น่าอร่อยไหมคะท่านผู้ชม มาทานด้วยกันค่ะ เห็นไหมคะ ทานถั่วแทนข้าวค่ะ ถั่ว อิ่มมากเลยนะคะ อันนี้เป็นถั่วลูกไก่ ถั่วลูกไก่ค่ะ ถั่วดำ ถั่วลันเตา ทานแทนข้าวอิ่มมากเลยค่ะ แล้วมันอยู่ท้องด้วยนะคะ เนี่ย ก็พยายามเพราะว่าทานข้าวเยอะ แต่ยังไม่ลดหรอกนะคะ ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเรายังไม่ได้เบิร์นไขมันที่มันอยู่ในร่างกายเราอะ ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ แต่ก็จะไม่ให้มันเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวก็คงจะลดไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เป็นคนที่ขาดไม่ได้ค่ะ พวก เนื้อพวกอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็ใช้แฮมค่ะ แฮม ถ้าบ้านเราก็เป็นหมูยอเนาะ มีหมูยออะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็ใส่แฮม นะคะ อร่อยมาก ใส่มะนาวเป็นลูกใหญ่เลยนะ มะนาวเลมอนเหลืองลูกใหญ่ๆ ส่วนนี้ก็ อันนี้ยังไม่มีแฮมนะคะ ทำเยอะ อันนี้ไว้มื้อเที่ยงหรือมื้อบ่าย นะคะ แต่ไม่ได้ลวกแฮมใส่นะคะ เอามาใส่แค่จานเดียว ทำไว้สองค่ะ ส่วนส้มตำก็ ทำไว้ใส่ตลับใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ ตลับเริ่มเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะส้มตำนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ส้มตำ งูกับแครอทนะคะ ส้มตำเมื่อกี้นี่เองค่ะ ใส่มะนาวเลมอนลูกใหญ่เริ่มเทิมเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่เลยนะคะ เนี่ย ใส่ลงไป เห็นไหมคะ นะคะ มาทานต่อกันดีกว่าเนาะ ยังไงก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์มาด้วยนะคะ จะได้รู้ว่า ใครเข้ามาบ้างนะคะ มาคอมเมนต์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้นะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่รู้จะตั้งกล้องยังไงนะคะ แบบนั่งทานแล้วเห็นหน้าด้วย แล้วก็เห็นอาหารด้วย มันยากเหมือนกันเนาะ ต้องแบบว่าตั้งกล้องแบบต่ำๆโต๊ะอาหารสูงๆแบบถึงปากเลยอะ ใครมีเทคนิคดีๆก็ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ว่าจะทำยังไง เพราะว่าท่านผู้ชมก็อยากเห็นหน้าเห็นตา อันนี้ก็มือหนึ่งถือกล้องไปด้วยนะคะแล้วก็ทานไปด้วย ตอนที่ทำส้มตำก็ไม่ได้ทำให้เห็นนะคะ ก็ไม่ยากหรอกค่ะ ง่ายๆ อันนี้มันใช้พริกป่นนะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ โอ้อร่อยมากเลยค่ะ กินแค่นี้ก็จะอิ่มแล้วนะเนี่ย อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ